สวัสดีจ้ะอีกครั้งทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring อาจารย์กุ๊กพรีเมียร์ลี
เย้
ก สวัสดีจ้ะ
สวัสดีสวัสดีน้องดำครับสวัสดีแฟนช่องน้องดำด้วย ดีดี
โอ้น้องดำแล้วอ่ะเออ
น้องดำ สวัสดีน้องโจ้เองเป็นไงบ้างโจ้
อ๋อ สบายดีอาจารย์
โจ้
โอ้สบายดีสบายดี
จอร์ด
จอพ่อกู
อ๋อขอโทษขอโทษ
เออแล้วอาจารย์เป็นไงบ้างไปอังกฤษอังกฤษมาโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกครับ
ไปเห็นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเป็นไงบ้างครั้งแรก
ปิติมากรู้สึกใช่รู้สึกแบบรู้สึกดีใจอ่ะเพราะว่าปีแล้วมันคิดว่าอยากไปว่ะพอมีข่าวทุบนะ
ปิติ อืมอืม อืม จ้ะ
มีข่าวว่ามีโอกาสที่จะแบบย้ายสโมสรเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตั้งนะรู้สึกว่า
อืม เปลี่ยนที่ตั้งสี่ห้าปีเนี้ยเร็วๆเนี้ยอืม
เออ เฮียอยากไปว่ะแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปวะ
อืม
นั่นแหละ
สุดท้ายได้ไป
ได้ไปก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ขอบคุณพี่นิกใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณเอนาขอบคุณพี่นิกด้วยที่ให้โอกาสคุณนะ
ใช่ครับ
เออแล้วคุณจะไปไปหักหลังเขาได้ยังไงคุณไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
ผมไม่สนอยู่แล้วหน้าตาไม่ได้เหมือนพ่อผม พ่อผมจะดำๆหน่อย
เออแล้วก็ไปเจอมาแล้วโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจครับ
เออ
สนุกมากจริงเป็นทริปที่สนุกมากใครที่อยากไปก็เก็บตังค์เอา ใช่
อ๋อแต่ว่าแนะนำนะ
อืม
แฟนยูไนเต็ดแฟนฟุตบอลใช้คำนี้แฟนฟุตบอลแล้วกัน
ไป ลองดูสักครั้งหนึ่ง
คุณรักทีมไหนคุณชอบทีมไหนนะคุณ
ครับ
เอาใจช่วยเลยเก็บสตุ้งสตังค์ให้ได้สักครั้งในชีวิตถ้าได้วางเป้าหมายไว้
ใช่ จริงเป็นกำลังใจให้ จริงเป็นกำลังใจให้
อ่ะอย่างอาจารย์กุ๊กนี่เขาจะคิดไหมว่าเขาจะมีโอกาสได้ไป
เออผมก็ไม่รู้
คนจังไรหมาคนเจริญราชคนสกปรกคนไม่มีความกตัญญู
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว <coughs> พอแล้วเดี๋ยวแฟนคลับผมมาเตะปากเจ๊ใช่ใช่
แฟนคลับเหรอ
ผมเนี่ย
เออเอาก็ฝากด้วย
ครับผมฝากด้วย
ใครที่มีเป้าหมายก็
เออจริงเป็นจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่ที่อยากไปแล้วเออเก็บตังค์ลองลองดูสักครั้งหนึ่งมันมันมันเติมเต็มบางอย่างได้จริงๆอ่ะ
ทำให้สำเร็จ เออเออ เพราะ อืมอืมแล้วคุณจะรักสโมสรคุณมากขึ้นอีก
จริง จริง
เออแต่คุณจะไม่ค่อยชอบนักฟุตบอลสโมสรคุณแค่นั้นแหละ
อืมด่าแม่งเลย <laughs> ด่าแม่งเข้าไป
เออด่าด่าแม่เข้าไป
ใช่ใช่ด่าแม่งเข้าไป
เออโอเคอ้าวเล่าได้จำได้นะอาจารย์นะจำได้ก็เล่าจำไม่ได้ก็ต้องเล่าอยู่ดีแล้วก็ติดตามอาจารย์ได้ใน
ครับ เล่าไปครับผม
เอ็น อาร์ Sport แล้วก็ เอ็น อาร์ Variety
ใช่ครับ
รวมไปถึง TikTok
TikTok ครับเป็นบุ๊กส่วนตัวโจจีตายให้หมดเลยไอ้กายขึ้นมาไอ้นี่ห่างไม้ห่างมือนะ
ขออาชีพแรกในชีวิตหน่อยครับ
อาชีพแรกในชีวิตอาจารย์
ที่บ้านไม่เคยปล่อยให้ทำงานเลย จนเราต้องขอแบบเฮ้ยท่านแม่
ใช้คำว่าเลยนะ
ท่านแม่
อ๋อเสด็จแม่
กับ ท่านแม่ท่านแม่ท่านแม่พอมันใจนี่ไปเราจะเรียกเจ้าคุณย่า
อ๋อท่านแม่ท่านแม่ อ๋อ ย่า เจ้าคุณย่า
ใช่เจ้าคุณย่าแบบเออ
ที่เป็นยาดมไหม
อะไรวะ
อ๋อนั่นยาดมท่านเจ้าคุณอ๋อท่านท่าน
เอาเหรอ บอกเออกูขอออกไปทำงานได้ไหมอยากอยาก
อ๋อบอกว่าหนูกุ๊ก
ใช่บอกขอขอไปทำงานได้ไหมคืออยากอยากใช้ชีวิตอยากลำบากบ้าง
ท่านแม่ อืม อ่า
คือไม่ใช่แบบ
อยากใช้ชีวิตเหมือนที่คนอื่นเขาเป็นกันบ้าง
แบบคนทั่วไปอ่ะเออเรามันพิเศษไงเราเลยไม่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนเด็กแม่ทำงานอะไรไหม
โอ้เยอะเลย ลำบากลำบาก แล้วตกลงไปทำอะไรออกมาทำอะไร
อาชีพแรกอะ
อาชีพแรกคุณทำอะไร
แมคโดนัลล์ทำแม็ก
แต่ไอ้ที่ยืนใส่วิกฟูๆอยู่หน้าร้านนะนะ
ใช่ใช่โบโซ่ตัวโบโซ่ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เออก็เป็นพนักงานแมคโดนัลล์ที่เดอะมอลล์ท่าพระ
อ๋อเหรอเฮ้ยทำไมเดอะมอลล์ท่าพระคุณอยู่ลพบุรีไหมเหรอ
ใช่ครับ ผมเรียนมอสยาม
อ๋อทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ตอนพาร์ทไทม์มหาลัยแล้วมหาลัยปีหนึ่งอะไรเงี้ยตอนแต่ตอนมสี่ห้าหกไม่เคยทำงานเลยจริงๆใช่
อืมอืม อ๋อคือมาลำบากในกรุงเทพเพราะว่าต้องมาผจญภัยชีวิต
ถูกต้องดู
และทำทำหน้าที่อะไรบ้างตอนนั้นที่ที่แมคโดนัลล์
ทุกอย่างเกือบทุกอย่างนะก็ตั้งแต่แคชเชียร์ที่แคชเชียร์ไม่เป็นขอเขาผมขอให้เป็นแคชเชียร์ได้ไหมไม่อยากรับผิดชอบเงินใครอืมใช่
อืมอืม อ๋อเพราะเราเรานิสัยเราติดโจรด้วยไง
เราเผลอไปหยิบเขามาทำไง
เออ <laughs> ตอนตอนนับยอดตอนตอนเย็นเนี่ยหายทุกทีเออ
หายพี่แล้วมาหายตอนเป็นชื่อเราเนี่ยสวย
เออก็คือแคชเชียร์ไม่ได้ทำ
ใช่ แคชเชียร์ไม่ทำก็ทำเบอร์เกอร์ล้างจานหรืออ่าไปเช็ดโต๊ะ
อ่าอ่า เช็ดพื้นเก็บโต๊ะ
ทำทุกอย่าง
ก็คือทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
แล้วแต่ว่าเวรวันนั้นเราลงอะไรยกเว้นแคชเชียร์
ใช่ใช่ ถูกต้องแคชเชียร์จะขอเขาว่าผมไม่เอาไม่เอา
อ๋อเอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า
ใช่แต่เขาอยากให้เราลงแคชเชียร์เพราะเราหน้าตาดีไง
ทำไมอ่ะ
เออไปเป็นหน้าเป็นตาให้ร้านหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราเอ้ยผมผมขอแล้วผมไม่เอาดีกว่า
อ๋อ เออ
ใช่ใช่
ใช่ไม่เอาดีกว่า
หมายถึงว่าเขาไม่เอาดีกว่า
ไม่เอามึงดีกว่า <laughs> ไปออกทางหล่อซะแล้วไปออกหน้าหวานซะแล้วไง
เออ เออเราหน้าหวานไงเขาพยายามให้เรามาเป็นแคชเชียร์
อ๋อ เออไอ้แจ๊บดูดมาพันลำ ดูดพันลำมามวนหนึ่ง คึกคักใหญ่เลย
สนุกเลยอีเวน
เออ
เออ
เออของเจ๊อาชีพแรกก็เป็นอาชีพที่
ของเจ๊ของเจ๊
ทำงานที่บ้านนี่แหละก็เก็บของเก่าขาย
โอ้ย เห็นแล้วคันคัน
จริงๆสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เออ
คือน่าจะเป็นช่วงอ่ามต้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ช่วยที่บ้านทำทำนี่แหละอาอีกับแม่กับพ่อเนี่ยขับรถกระบะไปตามโรงงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์
อ๋อเหรอ อ่า อ่าอ่า
เขาก็จะทำโซฟาทำเนี่ยไอ้พวก พี วี ซี หนังหนังเทียมพวกเนี้ยเขาก็จะปั๊มเป็นแบบแล้วก็จะมีเศษเศษของมัน
อ่า ครับ อ่าไปขอซื้อเศษเขา
เอาไปซื้อเศษพวกนี้มาแล้วก็ชั่งกิโลแล้วก็ขาย
เฮ้ย
ใช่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 
ขายของเก่า กลัว มีอาชีพนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ กลัวของเก่า
เออกลัว
แล้วก็เนี่ยหลังๆก็จะทำที่บ้านแล้วก็
อ่า
แม่เคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อเหรอ
ก็จะเป็นคนลวกก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเป็นเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ่าอ่าเจ๊งอะดิดูทรงไม่อร่อย
เออทำก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้เจ๊งเขาเรียกปิดปรับปรุงถาวร ไม่อร่อยเจ๊เป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมาก
อร่อย ไม่เชื่ออ่ะตอนเนี้ยจะกิน
หึ
ตอนเนี้ยจะกินตอนนี้
ออกจากรายการกูไปซะ เราไปหากินซะเอออยากกินอะไรก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหมอ่ะมามามา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้ได้
อ่ะกินอันนี้ขนมครก
อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ่ะก็มีขนมครกให้กิน
แล้วอันนี้
มึงซื้อมาด้วย
ใช่ ซื้อมาฝากเนี่ย
เออเออเฮ้ยคุณมีน้ำใจนะเดี๋ยวนี้คุณรู้จักซื้อขนมขนมมาฝากนะ
แบ่งปันเราเหลือไงไม่ได้เงินเราเหลือ
โอ้โห เอาเหลือแล้วเหรอ
เอามาให้แบ่งเศษมาแจกน้องๆมั่ง
อ๋อเนี่ยแจกไอ้จ่าบิ๊กแจกไอ้
น้องๆ
<laughs> อ๋อนึกว่าแบ่งจากบิ๊กแบ่งเป็นจอสปอดอก
รู้ว่าเขาเมากัญชาอยากกินอะไรหวานๆก็เลยซื้อขนมครกมาให้ใช่
อ๋อสายหวานอ่าสายหวานสายหวานอ่าอ่าโอเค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  เอออ่ะ
ประมาณนี้อาชีพแรกของผม
อืมอืม
จากนั้นมาก็มีไปขายไก่ทอดอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไก่ทอดไก่ทอดใช่ร้านรุ่นพี่
ฮะ เหรอ ที่ไหน อ๋อเป็นพนักงาน
ใช่เป็นคนทอดกับผัดไทย
อืมอืม โอ้
ผัดผัดไทย
ผัดไทยด้วยเหรอ
ใช่แต่จริงๆไม่ปัจจัยหลักไม่ได้ไปขายไก่ทอดผัดไทยหรอกอยากนั่งกินเหล้าที่ร้าน ใช่เพราะว่าพอเรามาเนี่ยเพื่อนตามมาแล้วสัตว์แดกวู้
อ๋อ อ่าก็เราก็ทำงานไปด้วยกินกับเพื่อนไปด้วย
ได้
อ๋อแปลว่าคุณก็ผ่านมาหลายอาชีพนะกว่าจะ
แล้วก็มาเป็นหลังนั้นก็เป็นช่างภาพยาวละ
อ่าช่างภาพ
ใหญ่ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลย
อ่าหมายถึงว่าทำงานใหญ่ๆแล้วก็ยาวนานมาถึงปัจจุบัน
เป็นช่างภาพ
อืม
ยาวมาถึงถึงปัจจุบัน
อ๋อ
ยังไม่พูดคำว่าทำงานใหญ่ๆสักครั้งเลย
ได้ยินว่าใหญ่ยาวมาถึงปัจจุบันอ๋อ
<laughs> เป็นช่างภาพแล้วก็ยาวมาถึงปัจจุบัน
แล้วเคยถ่ายแบบถ่ายนูดเคยไหมช่างภาพ
ไม่ไม่เคยเพราะว่าเขาจ้างมาเราไม่กล้ารับ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่เรากลัวถ่ายแล้วแข็ง
อ๋อกล้องเลนแข็ง อ๋อ
จังหวะถ่ายเงี้ย
เออ
แบบเรากดวายเข้าไปนะเปิดวายแล้วเราเข้าใกล้เงี้ยกลัวนี่มันชี้หน้าเขาเลย
อ่า อ่า อ๋อ
<laughs> เออไม่เอาดีกว่า
อ๋อหัวเข่า
ใช่ใช่ใช่
ยีหน้าเขา
แต่ก็มีเซ็กซี่มีถ่ายเซ็กซี่ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งเซ็กซี่มีครับ
อ๋อ เหรอ อ๋อมีใช่ไหม
ปกติผมเมื่อก่อนผมทำงานเป็นช่างภาพสายรถแข่ง
อ่าเลสซิ่ง
racing ก็คือเป็น racing ลงนิตยสาร
อันนี้เหมือนคุณแจ๊บคุณแจ๊บก็ทำเลสซิ่งมาเก่า
ผมก็ทำ racing มาเมื่อก่อนผมอยู่วงการ drag พวกกระบะกระบะ drag อ่า
อ๋อ
Souped Up อะไรเงี้ย
เจ๊ก็อยู่วงการแดกนะ
หมายถึงว่า drag รถ drag
แดกข้าวแดกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเอ๊ะชูในทุกวันนี้เออ
ตุ้ยเลยอ่ะ
แดกไม่อยู่ในทุกวันนี้สองเอ็กเอ็นแล้ว
ใช่ใช่
เออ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 
นั่นแหละใช่แล้วก็จะยาวมา
โอเคโอเค
ความทรงจำเกี่ยวกับสาวยาคูลท์ครับ
ถ้าของเจ๊นี่ทำไม
หลอกลวง
ฮะ
หลอกลวง
ทำไมอ่ะ
ในโคนายอีกแบบเดินเทบ้านอีกแบบ
อ๋อได้โฆษณามาเช้งเลย
โอ้โหเสียเลยอ่ะ
เออ
สวยๆสวยเป็นอุ้ยในตอนเด็กนะโหพี่สาวนี่สวยจังเลย
เออนางแบบนางแบบเออ
นางแบบมาเลย พอมาตัดภาพมาแถวบ้านกูไอสัตว์
ขี่จักรยาน
ปลาข้างบ้านกูนี่หว่า ปั่นจักรยานขายยาคูมาแล้ว
เออ แต่ก่อนเนี่ยยาคูเขาไม่มีขายในในทุกวันนี้ก็ยังไม่มีมั้ง
นั่นนะ
ในร้านสะดวกซื้ออ่ะใช่ป่ะมันต้องเป็นรถอย่างเดียวเนาะ
เฮ้ยไม่รู้ว่ะผมไม่ชัวร์ว่ะ
เออทุกวันนี้ยังต้องเป็นรถอยู่นะจานไม่เป็นจักรยานก็เป็นมอไซค์ไม่ก็เป็น
เหรอ
พ่วงข้างอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่มีขายในตามห้างตามเซเว่นตามอะไรเงี้ยนะ
เออไม่มีเหรอ เฮ้ยแต่ร้านชำมีปะร้านชำมี
ร้านชำมีพอร้านชำรับ
อ่าแต่จะไม่มีร้าน
รับจากนี่รับจากสาวยาคูนี่แหละ
อ๋อแต่จะไม่มีในร้านสะดวกซื้อ
เออคุณสังเกตป่ะล่ะเซเว่นไม่มี
อ๋อมีจะมีแต่บีดบีทาเก้นปะ
มีแต่ยี่ห้ออื่น
เออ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 ว่ะเออเออเออ
ที่ไม่ใช่ยาคู เออซึ่งอันนี้ไม่ไม่รู้ใครรู้เหตุผลบอกหน่อยนะเหมือนเคยอ่านหนังสือเจอเขาบอกว่าเพราะว่ายาคูเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบต้องสดใหม่มันเก็บนานไม่ได้แล้วมันแบบจุลินทรีย์และตัวบาซิลัสอะไรกาเซอีอะไรเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่สุดในช่วงเวลากี่วันกี่วันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อไม่สต็อก อ่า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  อ้าวเหรออุ้ยไปรู้ได้ไง
เอออ่านหนังสือเจอ
อ้าวเหรอเออบังเอิญนะมาเจอเรื่องยาคู
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
เออว่างกันเนาะ <laughs> เออ
เวลาเข้าห้องน้ำสมัยก่อนเนี่ยมันจะชอบมีนิตยสารตามร้านอาหารตามอะไรก็เปิดไปเรื่อย
อ่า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  เราผมว่าชอบอ่านกรตามห้องน้ำเออยามได้ตดสดชื่นและลื่นตูด <laughs> ชอบมากเลย
เออ เออ มีอะไรอีก
ยามได้สูดกลิ่นตดอันสดใสเออจำได้แค่นี้เลย
เออแล้วก็สาวยาคูมันก็มีมีเรื่องเล่าที่
เออ
เขาบอกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะขอเงินพ่อจะไปซื้อจักรยานแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าไปเจอลิงเข้า
อ่ะ เอ้ยทำไมอ่ะ
เออลิงสวยไง
เออ
ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ซื้อจักรยานแล้ว
เออ
ซื้อลิงมาเลี้ยงแล้วตั้งชื่อลิงว่าจิ๋ม
หืม
เออตั้งชื่อลิงว่าจิ๋มน้องน้องจิ๋ม
เออเฮ้ยแปลกเว้ย
น้องจุ๋มจิ๋มอ่ะเออน้องจิ๋ม
เออจุ๋มจิ๋มเออเออ
แล้วก็เลี้ยงลิงไปเลี้ยงลิงมาปรากฏลิงไม่สบาย
อ่า
ขนร่วง
อ่า
เออแต่ไม่ได้บอกพ่อไงว่าไม่ซื้อจักรยาน
ไปซื้อลิง
ไปซื้อลิงมา
ชื่อจิ๋มเออ
ก็โทรไปบอกพ่อพ่อเนี่ย จิ๋มขนร่วงหมดเลยพ่ออะไรเงี้ยเออซึ่งเป็นลิงแต่พ่อไม่รู้ไง
อื ม เป็นพ่อไม่รู้ไงไปเออ
พ่อก็นึกว่าเป็นซื้อจักรยานมาพ่อบอกไอ้หนูเอ็งขายจักรยานเลยลูก
เออ เออ
เอ็งแพ้อานจักรยาน
ปั่นจักรยานไงใช่ไหมล่ะ
ไอ้เรื่องนี้คลาสสิกจริง
ไม่บอกไงพ่อไม่บอกพ่อไง
ลืมบอกพ่อว่า
พ่อก็ไม่รู้
ซื้อเป็นลิงมาแล้ว จากไรจากไร
เออจากไรอีก
เออก็แต่ก่อนมันขวดละ ถ้าเจ๊จำไม่ผิดยุคเจ๊นะ
เออ
ขวดละมันสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หกบาทวะไม่ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้กี่บาทแล้วเดี๋ยวนี้ละเออไม่ได้ไปซื้อนานแล้วแต่ก่อนเคยซื้ออ่ามีอ่าเป็นถุงสิบขวด
ไม่รู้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  เออ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหกสิบเจ็ดสิบ
แล้วเขาเขามาขายในหมู่บ้านก็เนี่ยเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แหละ
เออ
แล้วก็ผูกซื้อเขาอยู่ตลอดแล้วช่วงหลังกินไม่ทัน
เออเออ
ก็เลยหยุดรับไป
อ๋อเหรอ
อืมกินไม่ทันบางทีแบบถุงใหม่มา <laughs> ถุงเก่าไม่เหลือสี่ขวดอยู่เลยเอออะไรเงี้ยก็เลยเกรงใจเขาก็ถือว่าเพื่อสุขภาพนะ
อย่างมึงไม่ได้กินเลยเออ สุขภาพกับมัน
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
ระบงระบายด้วยด้วยอืม
อ่าเรื่องขับถ่ายเรื่องท้องไส้ก็ช่วยได้เรื่องนมเปรี้ยว
ใช่ครับ เออ
เออไม่ใช่เอานมปกติแล้วไปทำให้มันเปรี้ยวแล้วมากินเนี่ยขี้แตกนะ
ไม่ <laughs> อันนั้นนมบูดนะเออใช่ใช่
เออนมบูดนะนมบูดนมบูดแล้วเคยไหมคุณเคยเจอนมแบบไม่ดีไหมนมไม่สดเงี้ยคุณเคยเจอไหม
ไม่ดูดเลยไม่ยุ่งเลยอ่ะ
อ๋อไม่ยุ่งเลย
คือไม่เจาะดอดไม่เจาะดูดเลยอ่ะ
ไม่แย่อย่างนี้เลยฮะ
เอาผ้าห่มคลุมเลย
<laughs> คุมคุมขวดนม
คลุมข้างบนอ่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วจ่ายคันข้างล่างต่อให้เสร็จ
อ๋อไปถึงตู้เย็นข้างล่างที่แช่นมไว้เออ
ใช่ แล้วก็แช่ไว้แล้วก็คลุมไว้ก่อนเราต้องทำความสะอาดไง
อืม
ใช่
จากไรจากไร
คำถามต่อไปครับเวลากินหมี่หยกนี่ลวกหรือไม่ลวกครับ
เออว่ะมีหยกในสุกี้สุกี้เคเอ็มอ่ะ
เอ็ม เอ็มเค
เออ เขาเป็นสุกี้มงคลแล้ว
มงคลจริงไหมเนี่ย
ใช่ก็เวลาจะเข้าไปกินต้องเนี่ยเคาะก่อนนะ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลอะไรอ่ะ
เปิดประตูเปียกหน่อยใช่ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ
ไม่ใช่เอาเหรอเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
บางสาขาบางสาขา
เอาเหรอก็ถ้าถ้าถ้าตัวผมนะเป็น
อืม
เอ็ม เค นะเอามาคลุกกระเทียมแล้วก็กระเทียมเจียวเขาอะที่เขาใส่โรยมาคลุกกระเทียมเจียวเอาน้ำจิ้มราดแล้วคนๆแล้วกินเลย
อืม อ่า อ๋อเออเหมือนกัน
ใช่จะไม่ลวกไม่ลวก
เจ๊ไม่ลวกนะเพราะเขาลวกมาแล้ว
ลวกมาแล้ว
เขาลวกมาแล้วแต่เขาลวกมาแบบให้พอกรึบๆไม่ได้แบบลวกมันเละเหมือนบะหมี่แห้งที่เรากินตามอ่าถูก
ใช่ เออ มันมันไม่ใช่บะหมี่อ่ะเออมัน feel มันกินมันไม่ใช่ feel กินบะหมี่เออมันไม่ใช่
ใช่ใช่
feel กินบะหมี่น้ำหรือบะหมี่แห้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าใช่ใช่เห็นด้วยของเจ๊ก็จะขอกระเทียมเจียวเข้ามาแล้วก็คลุกใช่ปะ
เออ ใช่
แล้วก็ไอเนี่ยเป็ดไง
อ่า
เป็ดพะโล้ไอเป็ดเป็ดเป็ดย่างหมูแดงอะไรพวกนี้เออ
เป็ดย่างเป็ดน้ำเยอะเป็ดน้ำเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวก็เป็ดน้ำมันเยอะไงที่เขาให้มา หรือเป็ดน้ำไม่เยอะอะ
อ๋อ ก็แล้วแต่บางวัน
ใช่ปะล่ะ
บางวันก็ทิชชู่เช็ดได้
มันเยอะไงมันเลอะออกมา
ก็เช็ดน้ำเป็ดน้ำเป็ด
น้ำเป็ดน้ำเป็ด น้าเปะอะเจ๊น้าเปะอะ
เออ
เออ
ก็นั่นแหละก็บีหยกใช่ไหมแล้วก็เอาเป็ดใส่แล้วน้ำราดโอ้โหคลุกก็อร่อย
อ่า ใช่เขากินใช่
ไม่ลวกไม่ลวกเจ๊ไม่ลวก
แต่บางร้านอ่ะสมมติคุณไปกินอ่าอย่างเจ้าอื่นอย่างเงี้ยที่มันมันเป็นแบบ
อ๋อมันยังดิบอยู่
เป็นหมี่แล้วแม่งแป้งโรยมาเลยอ่ะมึงช่วยลวกด้วยแล้วน่ะ
เออใช่ใช่ใช่อันนั้น บางคน
<laughs> มันแดกไปไม่ย่อยแล้วกูบอกให้
นอก นอกจากไม่ลวกพอเสือเอาแป้งมาทาหน้าอีก เออ
ใช่เขากันมันติดกันนะมึงลวกก่อนนะ
เออ อันนั้นต้องอย่างนั้นต้องลวก
ใช่แต่ผมบอกเลยนะหมี่หยกที่ เอ็ม เค อร่อยที่สุด
อ่า
ถ้าเป็นหมี่หยกแบบ
อ่าใช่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 
ไอ้ร้านแบบเนี้ยนะ เป็นเจ้าอื่นอาจจะ
เหมือนเขาเหมือนเขาเป็นสูตรของเขาเนาะ
ไม่สู้ เอ็ม เค ว่ะเอาบางเจ้าที่เป็นดังๆอ่ะทุกวันเนี้ย
เออ อ่า
เอาแค่หมี่หยกอะผมว่าเละบ้าง
เออจริงจริงจริง
อะไรบ้างเป็นก้อนแบบ
มาเป็นเป็นสังขตังก็มีนะมาแบบแกะกรอกกันแน่นๆเงี้ยก็มี
แปลกๆอ่ะ ใช่ ต้องผมบอกเลยหมี่หยกต้อง เอ็ม เค เท่านั้น
เห็นด้วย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 
ครับ
สามสุดท้ายนะครับ สมัยที่ดู YouTube แรกๆ มีช่องไหนที่ชอบดูบ้างไหมครับ
ครัวเถื่อนๆครับ
อืม อืม
YouTube ที่ผมชอบดูมากเลยใช่แล้วก็เอ้ยแต่ครัวเถื่อนมันยุคหลังแล้วว่ะยุคแบบมหาลัยอย่างเงี้ยผมชอบดูนี่โจก้าโจก้าทีวีเป็นคลิปฟุตบอล
อ่า อ่าอ่า
อ่ามัน
J O C A ป่ะหรือ J O K A
จำไม่ได้ว่ะที่คันโตน่า
เอ้ย J O G A
เออที่
โจก้าโบนิโต้แบบว่าที่บอลสวยงาม
อ่าที่ คันโตน่าเป็นพิธีกรด้วยอะไรด้วยเออนั่นแหละที่ตอนนั้นมาโอ้โหเขาแม่งไอ้เหี้ยคิดในจำมึงไข่ไว้
อ่า เออ แล้วถ้าเป็นช่องในไทยอ่ะเอาช่องในไทย
จำไม่ได้เลยอ่ะจริงๆไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการนั่งดู
ถ้าของเจเนี่ยถ้า
YouTube เลย
YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่จะฟังเพลงเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยยังไม่ได้ทำช่องไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่ค่อยได้ดูเราก็จะดูแบบพวกอ่าเขาเรียกอะไรไฮไลท์ฟุตบอลสมัยก่อน
เออ
ไฮไลท์ฟุตบอลแล้วก็แบบช่องของสโมสรนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
สกายสปอร์ตพวกเนี้ยแต่ว่าพอมาทำช่องทำอะไรก็อ่ะเริ่มมันก็จะมีช่องเยอะขึ้น
อืม อืม
ก็จะขยับไปดูเรื่องรถซะเยอะ
อ่าฮะอ๋อ
เรื่องรถอ่ะอย่าง ช่องรถเนี่ยในไทยที่ดูว่าอ่าเฮดไลท์แม็กโคกี้พีอ่าพี่มินไดออโตบ็อกที่เตะบอลด้วยกันนะพี่มินที่เก่งๆอ่ะ
ครับ อ่าเออเออเออไม่ไม่สู้ผม
เออนั่นน่ะ ฮะ
ไม่สู้ผมหรอก
อ่าใช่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 
อ๋อผมรู้แล้วผมดูอะไรผมก็ดูเหมือนอ่า
เออ
YouTube อ่า YouTube ทั่วไปนี่แหละก็ดูอ่าเฟสเฟ่ครับ
อืม เออเฟสเฟ่ใช่
เฟสเฟ่
เออถ้าช่องแรกที่เจ๊ที่เจ๊ดูนะคือเฟสเฟ่และคลิปแรกที่ดูคือจังไรจังไรไอคลิปที่เขา
ใช่ลืมได้ยังไง ใช่ดูเฟสเฟ่ อ๋อ
เขาช่วยตัวเองอ่ะ
อ่าใช่
ที่เขาจะมีอุปกรณ์ในการช่วยตัวเองมีแตงโมมีปลาหมึก
อ่า ปลาหมึกมีเนื้อหูมู
มีหม มีอะไรน่ะ
เออแล้วก็มาให้พี่ยัดกินอ่ะ ใช่
เออใช่ใช่ใช่เฟสเฟ่เฟสเฟ่
เฟสเฟ่ถ้า YouTube ในไทยก็ดูเฟสเฟ่นี่แหละแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ดูพวกคลิปอ่าคลิปเทพ
เออ
YouTube ทั้งหลายอ่ะคลิปฟุตบอลเทพ YouTube อ่ะ
อ่าใช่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 เขาก็จะตัดมาแบบตอนเก่งๆไง
ใช่มันตัดแบบ อ่า skill ตัด skill ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
Skill and move go and assist อะไรพวกนี้เออใช่ใช่
ใช่ประมาณนี้จะดูพวกนี้แต่ว่าแต่มันตอนนั้นมันเป็นช่องผิดลิขสิทธิ์อ่ะ
อ่าใช่ใช่ยกก่อนยกก่อนยกก่อน
มันเป็นช่องลิขสิทธิ์ใช่ เขาก็จะตัดมาลงเลยแล้วก็ดูดูดูไปอย่างเงี้ยคือไม่ได้จะเจาะจง
อ่าแล้วอย่างอย่าง เอ็นอาร์คุณดูไหมช่วงก่อนคุณมาทำงานคุณได้ดูเขาไหม
ติดตามตลอด
อ๋อ เหรอ เอ็น อาร์ นะ
ครับ เชื่อไหม
เออ
ก่อนมาทำเป็นอาผมไม่เคยดูช่องกีฬาฟุตบอลเลย
เออทำไมอ่ะ
ในไทยไม่ดูไม่ไม่รู้อะ
แล้วคุณเชียร์ยูไนเต็ดแล้วคุณไม่ดูช่องฟุตบอล
ก็ก่อนอันนี้ก็เชียร์ได้ที่ไม่ดูใครก็เชียร์มาของคนเดียวนี่แหละ
อืม ก็ดูทีวีอะไรคิดไปอ่านหนังสือพิมพ์ไปอ๋อ
ใช่ก็ดูทีวี <laughs> ก็ดูได้ดิ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เดือดร้อนเลย
อ๋อก็ไม่ไม่แคร์อยู่แล้ว
เออ
ก็เชียร์ไปของเรา
เออแล้วก็เชียร์ของเราได้
แล้วตอนที่ไปทำเอ็นอาร์ก็คือเพิ่งมารู้จักเอ็นอาร์ตอนนั้นเลยฮะ
เอาจริงใช่นะ
อ๋อ
ใช่เพราะจริงเห็นแค่ถ้าพี่นิกอะ
เหรอเหรอ อ๋อใช่เพราะตะกี้บอกเขาบอกแล้วว่าเขามาจากสายรถหมายถึงการทำงานนะ
ใช่ การทำงานมาสายรถแล้วเห็น ถามว่าคุ้นพี่นิกไหมคุ้นจากคลิปของอ่ายูไลท์น่าจะคุ้นคุ้น
You like a holiday ฮ่า
ลีเด
ฮ่า
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
พอแล้วมั้ง เฮ้ยเออ มัน เออเออไปทำอัลบั้มไป
เออเนี่ยพูดมาอยู่ไล
เต้นในท่านเนี้ย
อาจารย์ดุ้ยเหรอ
เอออาจารย์นุ้ยในท่านเนี้ยไป เดี๋ยวมันจะมีคลิปอ่าใน
อ๋อ
YouTube อ่า Facebook ไงเมื่อก่อนจะมีช่องยูไลท์เขาจะเอาคลิปแบบเด็ดเด็ดดังๆอ่ะ
อ๋อคือได้ได้ออกช่องนี้คือดัง
ดังครับ
อ๋อเป็นไวรัลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือจะเป็นคลิปที่เป็นไวรัลของถ้าเป็นยูไลท์นะประมาณสักสิบกว่าปีตอนผมสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนั้นอะช่วงนั้นอะ
อืม อ๋อแต่อย่างเจ๊ถ้าเกิดพูดถึงช่อง เอ็น อาร์ เนี่ยเจ๊จะดูสมัยก่อนจะจะฟังในเว็บ
อ่าฮะ
แต่ก่อนขับรถแล้วก็จะเปิดฟังในเว็บไซต์อะไรเงี้ย
อืม
เอ็น อาร์ Sport ใช่ไหมตอนเป็นเป็นในเว็บยังไม่มีไลฟ์
อ่าอ่าใช่
Facebook ยังไม่มีอะไรนะ
ใช่
ตอนแรกๆที่ที่ที่เคยได้ยินอะไรเงี้ย
อืม
เออเออเออก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับช่อง
ใช่
YouTube แต่ช่วงหลังนี่ก็จะติดก็มาดีครับ Joker Family
อ่าใช่ก็ดูดูเหมือนกัน
แล้วก็จริงๆ Joker Family หรือช่องพี่ตั๊กอะบริบูรณ์ Family อะ มันมีรายการคุยไปเรื่อยพี่ตั๊กโคตรดีนะ
ครับ อ๋อเหรอ
เขาถ่ายสวยมากเลยนะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปนั่งคุยกับแบบพวกดารายุคเก่าๆพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง
อ๋อเอาดูที่มี
พี่วัฒนาพูนผล
ล่าสุดไปคุยกับอ้าวลืมชื่อจะเสียงแค่แผบอ่ะ
อ่า พี่ตั๊กบอสเกาเออใช่ใช่ใช่ชื่อรายการคุยไปเรื่องพี่ตั๊กบริบูรณ์อันนี้ดี
พี่เออพี่ตามวสเกาใช่ เออเออ อันนี้นี่ใช่ใช่ผมเคยฟังฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี เออเออแล้วก็ชอบดูรายการหม่ำกับหม่ำ
เออ
ของช่องพี่เอ็มบุษราคำ
เบิร์ เอาเหรอ
ก็ลูกสาวพี่หม่ำไงที่เอาพี่หม่ำมาทำรายการล่าสุดป่าเทพเพิ่งไม่ออกพี่หม่ำแกรักป่าเทพมากอาจารย์ลองไปดูแกแบบโอ้โหแกแบบให้เกียรติป่าเทพมากเลย
อ่าอ่าอ่า เออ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  ฮะ
แล้วก็มีเท่งโหน่งไง ล่าสุดมาเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
เป็นหนุ่มวิทยาคม เอาเหรออุ้ย
เขาทำใน YouTube แล้ว
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยใช่เหรอ
ทำใน YouTube แล้ว
โอเค
เอ่อเป็นช่องของ Workpoint หรือไงไม่แน่ใจนะแต่ชื่อรายการเนี้ยเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
อ่า อ่า
สองคนคู่หูเขา
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูส่วนใหญ่ผมดูโคนันดูการ์ตูน
อืมอืม
ใช่ถ้า YouTube มาก่อนเลยนะจริงๆอ่ะ
<coughs> โคนันโคนันทวิสารปะที่เป็นนิทานที่มีเป็นวัวต้องพูดเพราะๆแล้วก็จะทำงานให้เรา
ใช่ใช่ใช่เออเป็นวัวอ่า ใช่มันเป็นพวกนิทานพื้นบ้านไง
อ่า
อ่ามันเป็นจากอินเดียเออพื้นบ้าน
นิทานปากเก้ อ่า
นิทานกระเบื้องยางทีนี้
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม ปิดเลยรายการเฮียเนี่ย ไม่มีอะไรละ
<laughs> โอเคนะ
พากูไปปาเก้แล้วเหรอ <laughs> ไม่น่ามีอะไรละ
เอาตามนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มหน้าจะทำด้วยนะแล้วอย่าลืม
ครับผม
รายการของเราทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์กุ๊กเนะ
ขอบคุณครับผมเจ๊ดำครับผมแฟนช่องเจ๊ดำด้วยครับขอบคุณครับผม
คุณอาจารย์ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก อ้าวฝากด้วยฝากด้วยนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะอีเห็นหลอด
ไปเว้ย
เฮ้ย